ผู้สายเกียนเล่ ดิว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 ผู้สายเกียนเล่ แหมจะดู เล่นเป็นโกทอกไปก่อนดิ เป็นโกทอก ฮะเป็นโกทอกใหม่เหมือนกันเรา เป็นโกศกใช่ไหม ไม่นะไม่นะเอาฉากแหมจะโต เอ้ย ว้าวว้าว นี่เอาจากไว้เอาถูกที่นะ กางเกงตัวนี้นะอย่าล็อกนะ แหมจะโต นี่ผมจะต้องเกงนี้นะจาก49เหลือ43เลยผมหลุดครับ เอาการแสดงในเรื่องอะไรครับ
รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ
ไม่มีสิทธิ์นะครับ เพราะดูในรูปหล่อครับนั่นก็ดูหน้าเวทนาเหลือเกินครับ เอาเจอ อะไรอยู่ในลำโพงครับเพลงดาบ
จิบจิวดิบจิวจิบจิวจิว จิบจิวดิบจิวดิบจิวจิว เฮ้เฮ้
อะไรอ่ะ ใส่ข้าว อะไรอ่ะ แหม ไม่ใช่ชอบนะครับปรบมือหนึ่งครั้งผู้ชมครับไม่ใช่ชอบเขาตกใจกันครับ
ต่อเลยไหมครับ
ครับเอาเลยครับ
โอ้ย โดนใจจ๋า
แหมจะเป็นตัว
โดนใจฉันด้วย
แหม
เฮ้ยพวกเราลุย
คนสวยคนสวย
น้องสาว ขยับมานี่หน่อยสิขยับมานี่
เอาเป็นน้องสาว
เฮ้ย ไม่ใช่มือ
ไม่ใช่คนนู้นแม่เท่าเอาไว้เขา แม่เท่าตกใจ
มานี่หน่อย ขยับมาตรงกลางหน่อยสิกรรมการไม่เห็น
จิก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 
เท้านี่
หมดความมั่นใจอยู่ป่า
กลับมาที่นี่หน่อยสิ น้องครับ น้องจะให้ผมยาวกว่านี้อีกไหมอ่ะ ไม่ต้องไว้นะผมอ่ะไว้แค่นี้แหละแค่นี้ก็มัดใจพี่ได้แล้ว ทีพี ว้าว
อาจารย์คงไม่ต้องบอกอะไรขอแค่
ว้า
ว่า
น้องครับ
จ้า
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
เบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องดีกว่า
โอ้ซื้อกันเถอะ
ถูกซับอยู่ในเส้นเหลวนะก็เหลว
น้อง พอก่อน เรื่องอื่นเราไม่รู้รู้แค่เราสองคนรักกันก็พอ
เออ
จุดจุดจุดเช่
เอ๊ะ
น้อง
จ้า
น้องรู้ไหม
ไม่รู้ดิ
ผมรู้ น้องเป็นคนที่สวยมากเลย
จ้า
พี่ใช้อะไรคิดอ่ะ
น้องครับ
จ้า
ที่บ้านมีต้นไม้ไหม
มี
ไม่มี
โอเคมาเริ่มต้นใหม่กับพี่กัน
เอาหนึ่งสองสาม
ว้าว ว้าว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 
ตอนนี้น้องๆก็จะมีลูกขอตัวนะ ถ้ามีลูกขอตัวนะ
จ้ะ ลูกเนี่ยเป็นคนครับไม่ได้เป็นตัว
เอ้า ไม่ไว้ว่าให้เสือ
น้อง
จ้า
แม่
ค้างกันเนี้ยเรียนไทย
ชื่ออะไรอ่ะ โอ้
อ๋อ ลูกแม่บ้านเรานี่เองชื่อบน
มาสเตช แม่ชื่ออะไร
บน
บอกพี่มาก่อน
ปุ้ง
ปืน โอเคเดี๋ยวพี่จะได้ไปไหว้แม่ยายถูก นี่
รู้แต่ชื่อจะรู้นะ
ตรงๆแม่บอกว่าชอบใครบอกตรงๆพอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อะไรไปเลย
แม่บอกชอบใครบอกไปเลย
ไป เดี๋ยว
ถือโอกาส
เราไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ เดี๋ยวถือไม้ไว้ก่อน แป๊บ
ไว้รังมา รู้ตัว
นี่ บัตรพี่ เก็บไว้เช็ดน้ำตาซะ รับไป
แม่เอ้ยน่ากลัวว่าพี่นา
โอ้ ได้มาก
พื้นที่เสียงไฟน้ำอยู่ด้วย
งั้นเดี๋ยวเรามานะเราไปห้องน้ำแป๊บ เฮ้ย
ไก่ตามหม้อ
ดูเขาไว้ย้ายเขาไปไหนย้ายเขาไปหาอะไรกินในส้วม
มันไม่ได้กระสือ
มะนาวนั้นที่ฉันทำหล่นเอาไว้หยิบหน่อยได้ไหมพี่มาอยู่ไหนพี่มาค่ะ ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน
อ๋อ
อยู่ไกลแสนไกล
ร้องเพราะ
ใจอยู่ใกล้กับเธอ
เพราะมาก
น้อง
เพราะอะไรถึงร้อง
ยิ้มมาค่ะ
น้อง น้องน้อง
น้องๆไม่รู้อะไรอยู่ในไม้นั้นแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลยครับ
น้องมีบ้านไหม
เออ
ไม่มีค่ะ
อยู่ด้านในอะครับ
มาเอากับพี่ น้องน้องมีรถไหม
อยู่ที่ไม้อยู่ที่ไม้
ไม่มี
มาเอากับพี่
โอ้
น้องน้องมีลูกไหม
ไม่มี
มาเอากับพี่
ไปสิ
เออนั่นแหละอันสีส้มอันสีส้มอันสีส้ม หนูอยู่ในลูก <laughs> อ๋อ
โกงจานระเบิดใส่มือ
เจ้าลูกโป่ง อ๋อ เอาละครับอย่าเคาะหัวเดี๋ยวเยี่ยวใส่เสื้อครับ
จะวิ่งกิ้วกิ้วกิ้วไปที่หน้าวัดไว้ ใครข้างหลังนะต่อหน้าต่อตาทำได้ไปเลยไปเอามาสึกไปสิไป ไม่สู้หรอกนะช่วยตาย พูดเดี๋ยวกันไม่ตกลง ไอ้นู่นก็ไปเต้าน้ำลงไปเลยหน้านี้ตายเนี่ยจะรวมข้าวร้านไม่ลง
พี่กลับมาแล้วคิดถึงพี่ไหม
ไม่นะ
ทำไมพูดแบบนี้
ไม่รู้สินะ
ทำไมเมื่อกี้เราเห็นนะตอนเราไปห้องน้ำ
ไม่รู้ มันก็ทำให้เห็นนั่นเลย
นั่งอยู่ที่ไงนั่นน่ะ
จุดเย็นนั่นแหละไอ้นี่
ไอ้นี่
ชี้ถูกคนแต่เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดกัน
ทำไมอ่ะ ทำไมหักหลังเรา
ไม่ได้หักหลัง
หักทำไมอ่ะ
ไม่หักเลย ตอนไหนกันเลย
โอ้โหทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
ฉันไม่รู้เลยฉันอยู่กับเธอเนี่ยฉันใกล้ชิดเขา
ทำไมถึงเลือกเขาอ่ะ
รวย
เขารวย
ใช่
อะไรอีก
สูงกว่า
สูงกว่า
ขาวกว่า
อันนี้ยอม
หลายครั้งด้วย
เขามีรถหลายคันเราก็มีร
ใช่ ฉันไม่เอา
ถดี
ฉันว่าแล้วหมูฉันหายไปเลย
หยุด เราคุยเรื่องของเรากันต่อ
ไม่
สรุปจะยังไง
เอาเธออะ
นอกบท เห็นไหม ฮะ แล้วจะเลือกเรากับมันจะเลือกใคร
พูดมาขนาดนี้แล้วยังไม่รู้อีกเหรอ
เลือกเราใช่ไหม
เลือกมันสิ
เอา
มันหน้ามากเลยคนอะไรกางเกงนี่ซื้อที่ไหนคะ
ทำไมกางเกงใส่นอนเรา
เอากระใส่นอนได้ แต่มาใส่ว่าเจ้าเจ้าตกใจจ้ะ แม่เลย
แล้วทำไมทำแบบนี้
เราเสียใจรู้ไหม
ก็รู้ว่าเล่นตีเล่อยู่นี่
สรุปเรื่องมันใช่ไหม
ไม่จะปิดตาที่จะปิดตาไม่เห็น
เรื่องมันใช่ไหม เรื่องมันใช่ไหม
ทุกคน
ไปเลยมึงไปเลย
ขมอนขมอน
โอ้โห ได้ ได้ นี่นั่นก็ใส่เสื้อคู่ใช่ไหม
ลูกคุณที่มันนี้ตาเล่มั่งตา
ใจเย็น งั้นเราจบเถอะ
จบโอเค
ฮะจบง่ายจัง
ไม่เอาแล้วอยากแล้ว
ได้
กางเกงเผือกพวกมันหลงแรงนี่ตาย
เพราะ สรุปง่ายๆเราไม่หล่อใช่ไหมที่เลือกมัน
ไม่รู้ใช่
ทำไมอ่ะทำไมคนไม่หล่อถึงไม่มีสิทธิ์จีบนางฟ้าแบบเธออ่ะ
พี่ครับพี่ครับถ้านางฟ้าวันนี้ผมยอมตกนรกครับ
ไอ้สร้างไม่ตกไป
หนุกดีครับคนเยอะ เออ
แป๊บนะครับ สรุปเราลูกไม่หล่อใช่ไหม
ใช่
ลูกไม่หล่อเลยไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่
ลูกไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ พออยากจะนับเธอเป็นแฟน ไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ แจกในตาแฟนของเธอ แจกมาตามีสิทธิ์ไหมครับ อยากจะนับเธอเป็นแฟน ไม่มีสิทธิ์ไหมครับ ในสถานะแฟนของเธอ
ขายผ้า
เธอเป็นเพื่อนดาว
แต่ก็
ดาว
เวียนหัวก็ทำอะไรก็ ทำไมกัน คนเราเล่นเป็นอยู่เล่น
ใหญ่มากเลยนะ
โอเค เย่
ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ
ครับผมปรบมือ